โอ้ปีศาจสันติมามือดันวันมือใน พี่เจ้าหายออกเงินกว่าป้อมพูดดันไหลวันปีสิมือว่ามือซิน คำซินโบเลียงหลายๆ ชายเซอร์นะสองกอพี่น้องเกิดเป็นกวนมนเป็นหางมาเยาปี มือดันวันมือใน ลูกวันหาสองกอในกอมบ่อยู่ลีอยู่งามเสียเลยปีกุมมึงตั้งมนตั้งเปียวออกกว่าเหล็ก ตั้งนอกันเสียว มึงซ้อมได้ก็ได้เสียนเฮปีดูเขาเป็นซึ่งหือมีซึ่งหือในก็ ปีม้วนถึงเยาห้าปีใจสันติมา ลูกเอ้ย มือดันมือในปอสุก็ออกกว่าเลกว่าเล่าเสียก็มา อ๋อปีใจสันติมาสุกว่าไรมาแน่
นี่น้องให้สั่งอยู่ให้ป้องอึนอึนอานอานอาโลความนอกเฮือนในเฮือนบ่มูสู้กลุ่มว่าเป็นในมีในกลุ่มเลกลุ่มเล่าไอ้เอียงอ่ะสุเป็นอังมันเป็นอังมันเป็นอัง
ลูกเขาเออสูลูกเขาปออยู่ลีเออ
เขาอยู่ลีก็มันกินแล้วมันกินอียาแล้วจะเอาป้าอียากว่าก็มันจะมันมันแบะฮะ
มัน นึกใหม่กว่าสองสามวันนอนในพี่ก็คุมออกกว่าเลก็นั่นนา
อ่า พอเนื้อมันไม่ก็เอาอีเคอุบอ่ะนะเอาน้ำกามาอุบอันให้เนื้อมันขึ้นเกิดอ่ะ
หนังในก็สุราดาพี่ใจสันติมาเออลูกเขาได้ตึกก็เรียกเออ
เออน้ำก็ในมันว่าก็เรียกก็อย่างมันไว้นาเรียกนาอย่างนั้นคนหลงก็อุบเลยลูกอ่อนก็อุบเลยลูก อาจองว่าอยู่กันเนี่ยตั้งหูผู้หญิงในขนาดไงฮะ มังบอกมังอะไรมาก็สุกสัก ต้องให้เขาก็กิน
พี่ใจสันติมา
มันเคยกินน้องก็เป็นกิน
สุยาวัฒนั่นเลยปีใจสันติมาในก็เป็นเนื้อเลือดสู่เป็นเลือดอกมาหัวใจสู่เตียกเปลี่ยนมานะ
เนื้อเลือดเท่ามาโคใจเขาเดี๋ยวเป็นได้ใจอยู่ก็การลองลูกอ่อนอำอยู่ลีกินวานว่าเป็นได้เป็นเนื้อในเด็ก เขาห้ามดีหูล่ะเขาห้ามดีล่ะก็เขากว่าเรียกว่าแล้วก็อาจองดอนเนื้อเลือดเนื้อไม่สังสิงก็อำไรหูรู้ มังบอกมาก็อยู่ในป้องแอบแอบอีบาละละหกไข่หกไข่ ก็เป็นจังไหนได้ มันทั่วหังอ่ะคุยเนี่ย
ทำแต่ให้เวทจึงเหือปีใจสันติมาลูกเขาสองก้อนน่ะเพราะว่าปิมลุ่มลาซอยเพราะว่าปิมหักในภายในหักคาลาปีน้องก็หักอยู่น้องก็ลุ่มลาซอยปีปีก็ลุ่มลาซอยน้องในในปีเลือดลงมาหัวใจเอาสองก้อปีน้องน่ะปีใจสันติมา
เจออันทุลัดก็ใจอยู่ก็กับกูจองลองเมียวนั่นแหละ ตัวเหลียวเนี่ยเหมือนกูบอกอ่ะมันใจลายเลี้ยงเราอ่ะลูกเป็นเราเลี้ยงลายอ่ะ เนาะลูกอ่อนห้านวงก็ตัวเหลียวเนี่ยคนใจเป็นลูกหนุ่มว่าผู้หญิงเลี้ยงอ่ะกูว่าผู้หญิงเพียงก็ได้ไปอ่ะ
ใจสันติมาหนังในก็ สู่เฮ็ดไรเนาะ ข้าวยามันปนมาไหน น้องกันมุงกันมองตั้งหักอ่อนปีเสียวเลย พวกเลยมีลูกล้างกลางเตาห่มกันมา เป็นสังเละ ปีมาลัดเหนือลูกเหนือล้าง นางนางมีซึ่งในหลายปี
นี่เขาอำหักสู่ความใจ อำหักลูกหักล่างความใจคนใจอันว่าในเด้ไต้ก็น้ำตั้งกว่าตั้งไปน้ำก็ดีวันนี้กันเป็นในมีในคนใจมันทุ่มถุนนี่ก็เขากว่าเดี๋ยววันมันได้กว่าห้ามเป็นผู้เป็นเมียกันเนี่ย
อ๋อ อาแกงว่า กวนใจ อันวันนั้น ปีใจสันดีมา อำกึ่งตั้งน้องซุ้มจัดซุ้มปานเสียวเลย เลยมาตีนาเฮือนหัวมอมซ้อมปีเสียวมีลูกล้างกลางเตินห้าสองโกปีน้อง เลยเกิดเป็นก้นมนเป็นหางปีเอ้ยไปหมอยางหมอไป ปีซ้ำ ปูวางเป็ดลูกเป็ดล้างเสียวเลย ขาดเป็ดห้าสองก็มีลูกซึ่งในปีใจสันติมาปีเฮ็ดไรฮักน้องค่ะเลย สวาลองฮักนักเฮียงตังเปียงลือดอ พอยานลอยกลางด้วยลูนอลูกนางอ่อนในก็ยังไปมอลาดพลอยสานอ ลอมาอยากด้วยเลตาเพียบมึนเพียบมามึน เรียกลิ้นลูกนางพี่ล้อน้องอย่างไป หมอหูความกวน พี่ใจสันดีมา พี่ เฮ็ดสังพี่สว่างถอยปล่อยแมงเสียวน้องฮัก พี่ปเลีย นอตึดสนาลูกลางอันคำเล็กตามัว ใจ ใจ สู่ปีเป็นปอกน ปีอุกวนเยาเส ชาตาติลิหาเลี้ยงนั้นลูกนางในสายมวนเมียว สั่งปล่อยปันอุเน ลูกเมียนปุริตัง มองในนอ เน สวัสดีลูกพี่ไสสันติมันเอพี่ก็ปือสุลาน้ำเหอเขา ข้ามือสุลาน้ำใสเตาสวงเขาในกิ้วปีมาสำลืมวนลืมมาสอนาสอนปีตั้งน้องมีลูกหลางคือห่มซ้อมกันนอ อานาในสู่ที่หือคุยเลยลอมามึงตั้งมนเปียวตนสือเปียวสะพอด้วยลูนอเม็ดตาลูกลางงามหือมีฮาปีหือมี ลูกเอ้ยลูกเป็นคนมาจากในปีกำให้ ในดีปีอีสังปีสามวนอามาสวนา ตาลูกหลานละอ่อนนาสองปีลีน้องนอปีหน้าอ่อนกินนของยางเล็กอีซี สายาปี สาวอันปุ่นพันลองลุกลองมีในใจปีอำสานอันในวางไว้ห่างลึกยิ่งอ่อน เฮาก็ก่อน เร็วนอ วางไว้ห่างลึกยิ่งอันเศร้าก็ก่อน เร็วในนอปี นอ สวัสดีลูปีเฮ็ดเฮ็ดหาลองลางเมืองกลางเมืองกวนปีปีสาวไผหลงตึกสนตามนเล็กอ่อนไหน ถึงอาทิไซปีโปเลยออกผ่านาใส่ที่ปีเฮ็ดในนอ สายาปีเฮาในซึ่งปีไม้สีลีมาเมื่อกาสัวปีมาเลือกที่เลยตั้งเมตตาลูกปีเป็นอาลองตั้งมุกพื้นปีมุกไผ่มีมือตีเสตีเส เปียนวันนาปีปัวอยู่นา ขี้ขาปีสันติมาเนปีกินกว่าก็กินกว่าตันตันยายาปีกินเอาสมาตาสู่ผู้ใส่นะคำยาเปียงเล ความ ยามาในยามในคำกูเป็นปีสาวตุยลูสู่ปีปอเลยเฮ็ดล้นปิดปนเปิกว่า ยันเป็ดนางเสตามัน สาว คน เลวสาวยังกูคน เลวในนอ เน สวัสด้วยลือสนาที่มันใสก็เป็นปีนาปีสามเลยมีสิเมียนตาเปียปากสาวเปียดนาเปียงแบบไว้ในลูกยื้อปี ปีมากสัมมาเข้าทิ้งกูเสียน้ำสังมือมีคอยาอิงเพิ่งเกิดลูกสายพางนอ ปีเฮ็ดนาสังคำสั่งปีมาวุ่นลาปียามมือปีปนเล่นปนมานันใสปีมังละนาซา ปาคือซีกูซีปาคือนี่กูนี่ลีปีละน้องปลิมีลูกลางอ่อนคนหนึ่งสองก็ สวาในที่ปีก็เปิดปีสาวกุมึงลองมนเลยตังเปีย ลองเจ้าเลยตังสาสวาปีปุยยันควาเสสาปีวิธีในปีอามาไล มีมือสากาสาสิกสาล ใจ ปี นอลอมยักตุยแล สู่ปีเป็นปอก้อนน้อยยิ่งก็เป็นมีก้อนในมันมาทอดอ เสียงน้องยิ่งอาปีปอเลยเป็นเม็ดที่ลอซ้อมกับดัง สู่ เสียงน้องยิ่งปีปอเลยเป็นเม็ดที่ลอซ้อมกับดัง สู่ อำหักในกูใสปีพูดนันลิเลเอ็ด ลูยาวปี นอ สวัสด้วยลือสันที่มาในไสปีสาวปีมุนอำสลาปีป้นนาลูกอ่อนสองปีเลยน้องอย่าสูงขึ้นมาในนอกช้ามือเลียวในปีที่มุ่งมองสร้างนอ อาณาในไส้ อาณาในไส้นอลูกสองปีนางนอตีลีกวางที่นี่กี่คนปี อามุกคนนาวันนาพาสาวไม่พมมา สายาปีเจ้าหาเสนาตังอย่างวังปอกมาเลยคำก็เป็นเปียนอสองอาปีตังนอนซอยกันให้ปัว ลูกลางขึ้นเยอะมา ใจเปียเสแถมน้ำมันปลาเลี้ยงน้ำมันเฮาแหง นา เฮาน้องปันสติ สู่นอ เฮาน้องปันสติสู่ ปี ปีนอ ไม่สู